สวัสดีครับชาวแก๊ง พบกับผมอีกครั้งนะครับ สบายดีกันไหมครับ วันหยุดยาวนี่ได้ออกไปตกปลาไหนกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะ ไปหมายลับไปหมายลับ อ่า ที่ทำเสียงเงี้ยเพราะมันเป็นหมายลับนะพูดดังไม่ได้นะมันเป็นหมายลับ ลับมากๆด้วยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เริ่มแรกนะเพื่อนๆตั้งพิกัดไว้นะครับว่าปราสาทสัจธรรมนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาหมายลับหมายลับ อ่ะ พอเพื่อนๆนะจะมาถึงปราสาทสัจธรรมแล้วนะครับข้างหน้าอีกประมาณร้อยเมตรอ่ะเป็นทางเข้าปราสาทสัจธรรมนะครับ อ่าเพื่อนๆมองมาทางขวานะ มันจะมีประตูนะครับประตูเก่าๆสีสีเขียวๆนะฮะแล้วก็มีรูเข้านะหมายเนี้ยรถใหญ่มาไม่ได้นะต้องมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็เดินมาเท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันลับ และมันลับจริงไหม ก็ถึงแล้วนะหมายลับนะ อย่าเสียงดังไปอย่าเสียงดังไปไม่งั้นมันจะไม่ลับนะฮะ แนะนำนะฮะ อย่ามาคนเดียวแล้วก็มาตอนคืนนะฮะ เหมือนในเหมือนในคลิปที่ผมขี่เข้ามามันเปลี่ยวมากๆนะใครมอไซค์มาล็อกให้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู เป็นหมายที่สวยมากๆนะแล้วก็ไม่มีคนมา วุ่นวายเยอะนะครับ ไม่ค่อยจะมีใครมาหรอก เพราะมันเป็นหมายลับไง <laughs> ถ้ามีคนมามันจะมันจะลับเหรอ นี่ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ข้างปราสาทสัจธรรมด้านขวานะฮะด้านซ้ายของปราสาทจะเป็นลานฮอละ นี่ดูดูหมายสวยมากเลยนะคือตรงเนี้ย มีหลายตัวนะมีทั้งไอ้สากทั้งกระพงทั้งกุเลานะฮะเออหมึกก็น่าจะมีนะแต่ผมยังไม่เคยมาตกหมึกนะครับ อืม ที่ว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาเพราะอะไร เพราะว่าทางด้านขวาเนี่ย มันเป็นรีสอร์ทกับโรงแรมนะส่วนตัวเลย ประมาณว่าถ้าคุณจะถือเบ็ดเข้ามาแล้วผ่านยามเข้ามาแล้วก็บอกว่าโอ้ขอเข้าไปตกปลาหน่อยนะครับอ่ายามก็จะบอกว่าอ๋อได้ครับพี่ดีครับนายตามสบายครับผมก็ก็คงไม่ใช่นะ <laughs> มันก็เลยนักตกปลาบางคนที่ที่ที่รู้ก็อาจจะไม่ค่อยจะมาแล้วว่าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คือไม่รู้เลยอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่ามันเปี่ยวนะทางเข้ามันเปี่ยวมันดูดิไม่มีคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตกเห็ดโคนนะทำไมถึงต้องมาตกเห็ดโคนทำไมไม่ไปตีเหยื่อปลอมเพราะว่าวันนี้ดูน้ำดูน้ำอ่ะเนี่ย น้ำมันสำหรับผมนะน้ำแบบนี้คือนอนอยู่บ้านดีกว่านะ หยิบคันเหยื่อปลอมมาน่าจะโดนยากครับเพราะน้ำมันตายนะน้ำมันตายปลาไม่ค่อยกัดหรอก เดี๋ยวมาดูนะว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ได้มาตกนานนะหมายเนี่ย แต่ก่อนมีเห็ดโคนอยู่นะ แต่หมายสวยนะฮะเห็นไหมน้ำนิ่งกิ๊บ เดี๋ยววันไหนจะมาทำคลิปตกหมึกตรงนี้ให้ดูนะว่ามีตัวป่ะนะ แหมข้าง ทางซ้ายเขาก็มีงานบุญนะฮะ <laughs> เราก็มาตกปลานะเออเก่งใจเก่งใจอะเนี่ย <laughs> มามาแล้วนะฮะ ลงไปแป๊บเดียวนะ ไซส์มันไม่ค่อยใหญ่นะแต่ไม่รู้ใช่เห็ดโคนหรือเปล่าเนี่ยมันลุ้นกันดีอ่ะน้องยังจะยังอยู่ไหมเห็ดโคนที่นี่นะ อ่าเฮ้ยได้อยู่นะเอ้ยได้แล้วอ่ะเฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งเห็นป่ะเอ้ยไซส์ได้อยู่นะไซส์เท่ากับ หลังแรมเอเชียเนี่ยพอๆกันพอๆกัน ต่อฮะต่อฮะ ไซส์ยังแต่ก่อนมีไซส์โตเลยนะที่เนี่ย ตอนนี้เหลือเท่านี้ละแต่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเจอไซส์โบ้ก็ได้วันนี้ เพราะมันไม่ค่อยมีคนมากวนนะหมายเนี้ย แต่ก็ยังเกรงใจงานบุญเขาอยู่นะฮะพระเต็มเลยนะครับ <laughs> ต่อทางห่างนะต่อไม่ค่อยถี่เท่ากับโรงแรมเอเชียนะ แต่มันไม่ต้องมีนักท่องเที่ยวไงท่องเที่ยวไม่มีเลยเงียบกิ๊บนะฮะอันนี้เอาลูกสาวมาเล่นน้ำนะหนุ่ยโดนสายพ่อลูก อะอะ อืมนี่ฮะมา ฮะ หมายลับหมายลับ แต่คลิปนี้ออกไปไม่รับแล้ว <laughs> ไม่เป็นปัญหาครับพร้อมแจกครับผมอ่ะเอ้ยนี่ไซส์นี่เท่ากันเลยนะไซส์ดีนะถือว่าสำหรับผมนี่ถือว่าดีแล้วไซส์เนี้ย ตกไปฟังพระสวดไปฮะสบายใจฮะ <laughs> ผมบอกเลย <laughs> พระก็กดดันเลยนะสวด รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ อืมเป็นไงล่ะโปรแม็กท่อน้ำซิ่ง เนี่ยเจอพระสวดเข้าไปตกไม่เป็นเลยว่างั้น <laughs> มาครับมาครับ เออไซส์ดีนะไซส์แบบไม่มีไซส์เล็กเลยนะ ไซส์อย่างนี้
ไซไซเนี่ยแหละ
ถือกลาง
ตกกูเราอ่ะ
ถือว่ากลางๆนะถือว่าโอเคแหละ วิวสวยมากนะฮะ บรรยากาศดีดี น้ำเรียบเพราะมันลมตรงนี้มันไม่มีลมเพราะว่ามันโดนบังหมดนะซ้ายนี่ก็มีปราสาทบังขวานี่ก็มีแหลมตรงนี้บังนะฮะ อ้าวมาแล้วเหรอ อ่า อะไรอ่ะ ปลาแป้นไม่เอานะ นี่ไงไม่ใช่เห็ดโคนนะข้างกะเพราอ่ะ <laughs> เออเอาเก็บเก็บเก็บไปให้แมว เออโปรแม็กซ์น้ำซิ่งโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูไซส์นะแล้วก็ดูว่าใช่เห็ดโคนหรือเปล่า ไหนไหนไหน เอ้ย โอ้ไซส์เท่ากันนะเออไซส์เนี้ยดีหน่อยนะครับ ตัวเล็กไม่มีนะ เขายังชั่วเขายังชั่ว เดี๋ยวตกกันไม่นานนะครับมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวลูกร้อนนะครับก็ตกสัก
ถ้ามีโลกจะตาย
ชั่วโมงหนึ่งพอละ อืม ไง ติดไหมเอ้ย โปรแม็กนะรัวๆครับรัวๆเขาเริ่มมาแล้ว เฮ้ยไซส์ใหญ่ด้วยเหรอเฮ้ยเขาบอกไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวมาดูว่าไซส์ใหญ่เป็นยังไงของเขาไซส์ของเขาไซส์เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ว่ะเดี๋ยวว่าไม่ใช่เห็ดโคนนี่ข้างกะเพราอีกแล้ว <laughs> อ่ะเก็บ
ทำไมมันสู้จังวะ
ให้แมวต่อ เออนี่ใหญ่ของจริงแม็กมาดู คำว่าใหญ่แล้วก็ใช้แบบนี้ โอ้ยข้างกะเพราเหมือนกัน <laughs> เห็ดโคนไปไหนเนี่ย
ไอ้คนต้องออก
ข้างกะเพรามันมาอาละวาดนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันก็อร่อยนะข้างกะเพราอ่ะไปแกงเผ็ดได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ อืมมาเห็ดโคนนี่เห็ดโคน ถ้าสู้แบบเนี้ยแบบสู้ไม่เยอะเห็ดโคน
อันแบบ เห็นเลยอ่ะ
หนึ่งคันวูดมาเลยเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยว่ะเห็ดโคนแม็ก เฮ้ยไซส์ดีเฮ้ยไซส์สวยไซส์สวยไซส์ใหญ่นะตอนนี้ นี่มีแม่บอกมีใหญ่กว่านี้อีกนะฮะแต่มันยังไม่ได้เลย <laughs> อืม อ่าตอดแรงนะหมายนี้ตอดชัดอยู่นะครับ แต่ตอดตอดไม่ถี่อ่ะไม่ห่างๆตัวหน่อยแต่ว่าตอดชัดอ่ะตอดแบบเราวัดได้อ่ะวัดไม่ค่อยติดว่าเออวัดไม่ว่าวอ่ะ อ้าวโอ้ข้างกะเพราอีกแล้ว เออ ก็สลับกันไปนะเห็ดโคนบ้างข้างตะเภาบ้างนะฮะ ก็ปลาเนื้อดีทั้งคู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ แค่ทางตะเภาหนังมัน เอ่อขอบยากหน่อย วันนี้ก็ ไม่มีเมนูอะไรทำให้เพื่อนให้เพื่อนดูหรอกนะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวกลับไปทำงานก่อน เอาคลิปสั้นเอาดูคลิปสั้นๆไปแล้วกันนะคลิปแนะนำ สถานที่ตกปลานะฮะ แต่แต่อย่าพูดดังไปนะเพราะนี่มันเป็นหมายลับไง <laughs> ก็ดูดิไม่มีคนเลยนะ เออถ้าไม่รวมพระนะกับคนท่องเที่ยวนะไม่มีคนจริงๆ เสียดายนะน้ำมันไม่สวยวันนี้น้ำมันเออมันมันตายอ่ะ ตายทั้งวันด้วย ไม่งั้นผมจะมาตีหมึกแล้วไม่ก็เหยื่อปลอมให้เพื่อนๆดูนะ อยู่ไหม อ่าโปรแม็กจัดมาครับหนึ่งตัวครับ ก็ได้เรื่อยๆนะ ต่อแรงใช่ไหม เออข้างกะเพราอีกแล้วฮะ นี่โอ้ยมีดึงมีดึงมีดึงลอกออกอ่ะ ข้างกะเพราแหละเฮ้ยเฮ้ยแต่มันแต่มันแต่มันสู้นะตัวเนี้ย ลอกร้องอ่ะแม็ก โอ้ยมาเป็นตามมาเป็นฝูงเลยโอ้ยข้างกะเพราไซส์ใหญ่นะ อ่า แม็กจัดมาอีกตัวนะอะไรเอ่ยโอ้ข้างกะเพราอีกแล้วเออเห็ดโคนมันหายไม่รู้ว่ามันกินทันข้างกะเพราหรือเปล่าอาจจะกินไม่ทันข้างกะเพราก็ได้ ข้างกะเพรามันอาละวาดนะตอนเนี้ย อ่าตัวนี้อะไรนะ หน้าข้างตะเภาอ่ะ
ตอนวัดมันยังอยู่นะ พอลากมาลากมาปุ๊บ
ข้างตะเภาไงข้างตะเภามีฟันอยู่มั้ง เฮ้ยเห็ดโคนหุ้ยตัวเบลเลอร์เลยเฮ้ยโอ้ยไซส์นี้
นี่แหละไอ้ที่ผมจะบอกอ่ะ
เอ้ย ไซส์สวยมากเลยนะ
มีมีมีใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าไซส์ไซส์นี่ถือว่าใหญ่มากแล้ว
เออแม่บอกยังมีใหญ่กว่านี้อีกอ้าวนี่ใหญ่นะนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเอเชียอีกนะโอ้ยสวยเลยตัวเนี้ย แหมเยี่ยมไปเลยแหมถ้าได้อย่างเมื่อกี้สิบตัวนะฮะ โอเคเลยฮะสวยเลยไซส์แบบขายในตลาดเลยนะ อืมมาอีกแล้วโบเปล่าโบเปล่าเฮ้ยนี่น้ำหนักเลยนะ เฮ้ย ถ้าเห็ดโคนก็ size size เมื่อกี้แหละ หนักเลยหนักเลย โอ้ข้างตะเภาอืม ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่เห็ด อืมมาอีกแล้ว
เปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยน
อันนี้น่าจะเห็ดโคนละเพราะว่ามันคือมันต่างกันนะระหว่างข้างกะเพราเห็ดโคนลามันตอดอ่ะข้างกะเพรามันจะตอดแรงนะครับเห็ดโคนมันจะตอดเบาๆนะ อ้าวอันนี้หนักเลยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็หมดกันนะหมายลับผมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่รับแล้วล่ะ <laughs> มีน้องๆมาเล่นน้ำนะฮะ <laughs> ปลาไปหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่บอกหมายลับไง <laughs> เฮ้ยผมว่าต้องมีคนไม่รู้บ้างแหละอ่ะ คนรู้ก็มีแหละแต่คนไม่รู้ก็ต้องมีบ้างอ่ะผมว่านะ เอาเป็นว่าเออก็ บอกคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับว่ามีตรงนี้อยู่นะ ไม่ <laughs> ต้องคิดมากนะฮะ อ่าโปรแม็กไปเอามาจากไกลๆนะ <laughs> หมายแตกครับหมายแตก หมดกันหมายลับผม วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับตกกันไปชั่วโมงกว่าๆนะเออก็ หมายไม่รับแล้ว <laughs> หมายแตกแล้วนะมีนักท่องเที่ยวมานิดๆหน่อยๆคนพื้นบ้านแหละผมว่านะก็คลิปนี้ก็เข้าอยู่ในโหมดคลิปก๊อกแก๊กแล้วกันนะครับ <laughs> ก็แนะนำหมายนะหมายลับนะครับหมายลับนะก็ผมว่าต้องมีคนไม่รู้บ้างแหละนะก็เอาให้คนที่ไม่รู้นะจะได้รู้ไว้นะครับว่ามีตรงนี้อยู่นะครับแต่ผมเตือนไว้ว่าอย่ามาตอนกลางคืนนะครับแล้วก็อย่ามาคนเดียวนะถ้าเป็นไปได้นะ สำหรับหมายนี้นะปลาเห็ดโคนนะก็ ไม่หนาตัวเท่ากับโรงแรมเอเชียนะหลังหลังโรงแรมเอเชียจะหนาตัวกว่านะครับแต่ว่าที่เนี่ยไซส์ดีนะครับไซส์สวยเลยอ่าใครชอบปลีกวิเวกนะอ่าก็มาหมายนี้ได้นะครับอ่า เดี๋ยวมาดูผลงานนะตกกัน ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ เห็ดโคนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวเก้าตัวอีกแล้ว แล้วก็เป็นข้างตะเภานะครับซะเยอะเลยข้างตะเภากับเห็ดโคนนะสองของชนิดด้วยที่เขามากินนะครับ อ่ะ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมฮะ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะ คลิปถัดไปจากคลิปนี้นะพรุ่งนี้ผมจะไปเกาะล้านนะครับ น้ำน้ำแย่ๆอย่างเงี้ยแต่ก็จะไปเกาะล้านนะแต่จะไปตกตัวอะไรอ่ะเพื่อนๆไปดูรับรองว่าตัวใหญ่แน่นอนนะเพื่อนๆคิดไม่ถึงด้วย อ่ะก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับอ่ะฝากขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว